บุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิด คำว่าบุญมันก็สงบแล้วมันก็เย็นแล้วมันก็ดับแล้วมันก็ถึงแล้ว บ่จำเป็นต้องไปปรารถนาอีหยังอีก บ่ได้ไปปรารถนาในชาติหน้าหรอก แต่ก็บ่บุญ กุศลผลบุญต่างๆที่สร้างไว้ในปัจจุบันขณะนี้นะ ชาตินี้นะ บ่แม่นว่าสิไปรอเอาบาดตายหรอก จากว่าล่ะ มันนั่งสิตกค้างไปคือเก่ามันนั่นแหละถ้ามันบ่ถึงนั่นน่ะเนาะ หลายๆคนจะไปกังวลอธิษฐานขอนั่นขอนี่ <coughs> ให้อธิษฐานไปโดยสัมมาทิฏฐิ มันมีอยู่แล้วคำว่าอธิษฐานบารมีนั่น พระนิพพานอย่างเดียวอยากว่า ถ้าว่าถึงพระนิพพานเนี่ยเฮ็ดจั่งใดก็สร้างทุกข์คือเก่า ก็พากันเข้าใจแน่จักหน่อยดอกว่าคำว่าผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความทุกข์ทั้งหมดนั่นนะก็คือ อุปทานของเจ้าของเองนั่นแหละความยึด ตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึดนั่นแหละผู้อยู่เบื้องหลัง บ่แม่นทุกข์เพราะว่าบ่มีวัตถุสิ่งของ บ่แม่นทุกข์เพราะว่ามีวัตถุสิ่งของ มีวัตถุสิ่งของแต่ว่าเป็นทุกข์ พวกเจ้าคิดออกอยู่ว่ามันเป็นทุกข์เพราะว่าสิ่งที่มีแบบใด มันก็เป็นห่วงตัวเนาะ เป็นห่วง คิดนำ รักษา ถ้ามีผู้ใดมาสู้นก็ทิ่มแทงกันด้วยปาก เอาแม่นว่าล่ะ จมด่ากันถ้าผู้ใดไปสู้นั่นเนาะ ถ้าผู้ใดไปรักทางด่าเก่าๆอีก <laughs> เฮ็ดเสียหายแห่งยิ่งกว่าด่าไปอีก <laughs> ไปจั่งซั้นล่ะ ให้ค้นเข้าไปถ้าอยากพ้นทุกข์แท้ให้ค้นในความรู้สึกของเจ้าของเองแหละเฮากำลังยึดอยู่กับสิ่งใด ทุกข์อยู่กับสิ่งใดสิ่งนั้นแหละเป็นภัย ยึดสิ่งใดทุกข์กับสิ่งนั้นนั่นแหละ สิ่งที่มันสิเป็นภัยต่อไปในวัฏสงสาร สารพัดภัยในการเกิด นับเบิ่งดูมันตั้งเยอะตั้งแยะเด้ ทุพภิกขันตรภัยนะ ถ้าสัตว์ทั้งหลาย บ่อาจสามารถดับตัณหา ในใจของเจ้าของได้ อุปทาน ในจิตวิญญาณของเจ้าของได้ ทุกขภัยทั้งหลาย ในสังสารวัฏอันนั้นหาที่สุดบ่ได้ ภัยอันเกิดจากทุพภิกขันตรภัย ความอดอยากแห้งแล้ง โรคันตรภัยความมีโรคนั่นล่ะ สัตถันตรภัยสงคราม แต่สัตว์ วาตภัย จากบ่วาตภัย ยังยายร่มวาตภัย โอ้ย <laughs> มันจะสูญคือหยังนี่แหละถามยังบ่รู้หยังจักอย่าง บ่จักลมบ่ ภัยอันเกิดจากลมพายุ อุทกภัย ยังบัดนี้ <laughs> ภัยอันเกิดจากน้ำ น้ำบ่ท่วมก็มี แต่ภัยอันเกิดจากน้ำ <coughs> นี่ศีลเว้ามา เข้าใจหยังจักอย่างอยู่บ่นี่ เบิ่งหน้าดีๆ แล้วเตรียมด่าแล้วเรื่อง จากยิ้มๆ แล้วก็เฮ็ดเหี่ยวอยู่เข้าละ ระวังดีๆ อัน <laughs> ยิ้มๆ แล้วค่อยๆ หน่วยลงมาละ ระวังบาดนี้ หลายๆ อย่างในสารพัดในการเกิดทุกอย่างนั่นแหละ คนเฮาทุกข์เพราะว่าสิ่งที่มีและสิ่งที่บ่มี แต่ว่าเป็นเรื่องด้านของวัตถุ <coughs> ก็คือสมบัติที่มีวิญญาณ และสมบัติที่บ่มีวิญญาณนั่นเอง ทุกข์กับสิ่งเหล่านี้สองอย่างนั่นแหละ เพราะว่าเฮาไปหาความสุขจากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่ตรึงจิตพอใจในอารมณ์ ก็เอิ้นว่าราคะ ราคะแปลว่าความยินดีพอใจเด้อ ราคะนั่นนะ เมื่อบ่ถูกใจเด ก็โทสะเกิดขึ้น สูนขึ้น โมโหขึ้นเนาะ แล้วก็โมหะหั้นตั๊ว เกิดความลุ่มหลงเร่าร้อน ทุบตีทำลาย หาวิธีเอาชนะกัน นั่นแหละ โมหะ หลงเข้าไป ผูกมันแน่นก็เขาได้โมหะนี่ มาสั่น นั่น ทุกๆ คนถ้าอยากพ้นภัยจากวัฏสงสาร คำว่าทาน มันก็เป็นบุญดับทุกข์ได้แล้ว อย่าไปเพิ่มทุกข์ อย่าไปขอนั่นขอนี่จากการให้ทาน ทานข้าวทานน้ำอิหยังก็แล้วแต่ แม้กระทั่งจุดดอกไม้ธูปเทียน จุดธูปจุดเทียนไหว้พระ จั่งซี้ ไหว้เพื่อว่าสิขอเอานั่นขอเอานี่ พวกเจ้าก็เคยเฮ็ดอยู่แล้ว มันว่ายายทองหวด ยายทองใสมื้อนั่นแหละ ยายทองม่วนเด้ มาอยู่บ่ ตายแล้วบ่ อยู่เสาพุ้นบ่ โอ้ย อีแหล่บัง มันดำ มันมีความมืดบดบัง มันก็เลยบ่ได้เห็นลาว <laughs> เป็นหยังคือเว้าแต่ให้ผู้นั้นตายผู้นี้ตายแท้ ทุกคน ทุกคนนี่ คิดว่าสุดท้ายของชีวิตเราสิบ่ตายติ แม่นบ่ซั่น มรณานุสติกรรมฐานมีคุณมากเด้ สิบอกให้ เวลามันเหลือใจ ก็เอาลงมรณานุสติกรรมฐานนี่แหละ จักว่าล่ะ ศูนย์ก็ซ่าง สมมุติว่า โอ้ มีคนที่รวยกว่าเฮามารังแกเฮาเนาะ ศูนย์เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ อยากว่า มันสุดยื้อ สุดเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ล่ะ โอ้ย ซ่างแม่งก็ตายเบิดละ ทั้งกัดแข้วกัดคางเนาะ มันก็ทุเลาเบาบางลงอยู่ดี ลงแบบศูนย์ๆ นั่นแหละ มันเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ ก็เลยตายแล้ววะโลดล่ะ เนี่ย ถ้าระลึกนึกถึงความตายแล้ว มันก็บ่ประมาทในการทำความดี มันก็ค้นหาสิ่งที่เฮ็ดให้เฮากลัวตายมันหยังล่ะ ก็ความอยากตัวเก่านั่นแหละ บ่อยากตาย บ่อยากพลัดพรากจากคนที่รัก จากสิ่งที่รัก สิ่งที่รักก็มีสัตว์แน่ สิ่งของแน่นั่นแหละ จั่งซั้น หรือมีแต่บอกให้คนตายนั่นล่ะ <laughs> เข้าใจว่ายายศิลป์ ยายศิลป์ลาวเข้าใจอยู่ดอก ฮิปโปเด้หึ มาอยู่บ่ โอ้ย <laughs> เฮ็ดหูซ่องร่องอยู่บังเสา <laughs> ว่าได้เด้อ บังเสานี่ <laughs> เหลียวหา นั่นแหละ <coughs> คำว่าทานน่ะ ทานโดยของภายนอกก็คือ อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย คำว่าที่อยู่อาศัยนี่ บ่แม่นว่าเฮาทานเฮือนเฮาเด้ <laughs> หลายๆ คนสิเข้าใจว่าซั่น หรือว่าทานขี้ดินเด้ นี่แหละ ร่วมกันสร้างศาลา ร่วมกันสร้างกุฏิวิหารต่างๆ ร่วมกันสร้างห้องน้ำ เวชกุฎี ห้องน้ำนั่นนะ ใจว่าล่ะ นี่ก็แบบนี้ หรือว่าถ้ามีผู้เดินทางไกลพักร้อน เขานอนนำเฮือนจักคืนจักสองจั่งซี้ ก็เอิ้นว่าวิหารทานคือกันเด้อ สร้างศาลาไว้ตามริมทางจั่งซี้ ก็เอิ้นว่าวิหารทานคือกัน นั่นแหละ เอิ้นว่าทานที่อยู่อาศัย แม้สิชั่วขณะก็ซ่าง ถือว่าคือเก่า เป็นคือเก่า นี่คือทานของภายนอก แต่ทานของภายในเข้ามาคือของในกายขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็คือทานเลือด คือบริจาคเลือดนั่นเอง จั่งซี้ก็เป็นอันหนึ่ง แต่ว่าทานอันสูงสุดที่มีประโยชน์กับตนที่สุดก็คืออภัยทาน อภัยทานข้ามภพข้ามชาติได้ สั้นเข้า สั้นเข้า ถ้าคนมีอภัยทานในหัวใจแล้ว อย่างอื่นๆ มันสิตีเพียบพร้อมเสมอมาดอก เพียบพร้อมเสมอมาโดย เมื่อนึกถึงความตายแล้ว เป็นผู้บ่ฝืน เป็นผู้บ่ขัดขืนใจ เป็นผู้มีความเห็นคล้อยตามกับโดยธรรมชาติ นะ ทุกคนเกิดมาตายเบิด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเสื่อมสลายเบิด แม้ตัวเฮาเองก็ต้องตาย บ่ดิ้นรน บ่ทะเยอทะยาน บ่รักษาไว้ คำว่ารักษาไว้คือบ่ย้านนั่นแหละ บ่ลักษณะว่ายึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ก็คือมันเห็นความตายในตัวของเจ้าของเองแล้ว มันสิสบายๆ โล่งๆ บ่เร่าบ่ร้อน นี่สักกายทิฏฐิตัวหนึ่ง ตัดออกไปแล้ว จักว่า ต่อมาคำว่าเรื่องของกรรม บ่ลังเลสงสัยเรื่องสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น <coughs> ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บ่สงสัยคำสอนพุทธเจ้า บ่สงสัยเรื่องของกรรมเลย เฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นอยู่แล้วเนี่ย ต่อมาศีลก็บริสุทธิ์เอง ใช่ปะล่ะ เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้ว ก็คือว่าไม่ทำลายทำให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน รักผู้อื่นเสมอด้วยตน รักตนเสมอด้วยผู้อื่น เห็นบุคคลผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน นี่แหละศีล ครับว่า ถ้าเฮาเป็นจั่งซี้แล้ว ปฏิฆะมันสิเกิดขึ้นได้จั่งใด เฮาสิอาฆาตบุคคลผู้อื่นได้จั่งใด บ่มีก็แล้วกัน นี่เป็นตัวที่สี่ สังโยชน์ตัวที่สี่จ้ะ ความยึดมั่นถือมั่นที่เหนียวแน่นอยู่ในความยินดีพอใจหรือไม่พอใจนี่ การละสังโยชน์ตัวที่สี่ อันนี้ คือปฏิฆะอาฆาตบาดหมาง มีความสาปแช่งนั่นแหละ เรียกว่าสาปแช่งเขาจั่งซั้นจั่งซี้ แช่งเขาจั่งซี้ ถ้ารักผู้อื่นเสมอด้วยตน รักตนเสมอด้วยผู้อื่นเด้ มันสิไปสาปแช่งได้จั่งใด สาปแช่งเขาดุจดังว่าการฆ่าตัวเอง ฆ่าเราเอง แต่ว่ามันฆ่าอยู่ในหัวใจ นั่นแหละ นี่ มันสิเข้าเดินทางเข้าสู่พระสกทาคามีแล้ว เป็นจั่งซั้น ถ้ามีสามตัวนี้แล้ว มันก็เข้าสู่สกิทาคามิมรรค ความโมโหมีบ่ มี แต่ว่าดับลง สั้นลงปุ๊บ เพราะว่ามองเห็นโทษ โทษในวัฏฏะนั่นแหละ โทษถ้ายังมีความอาฆาตบาดหมางแค้นนั่นต่อไป ปุ๊บชาติหน้าไปเกิดก็ไปเป็นคือเก่า เป็นเพราะว่าหยัง แต่ของอาฆาตไว้ แต่ของสูนไว้ เครียดไว้ ผูกจองเวรจองกรรมกันไว้ ถ้าคำว่าศีลบริสุทธิ์นี่ บ่หาแต่ไปไล่มันดอก ข้อนั้นข้อนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ โคตรพ่อโคตรแม่ศีลก็ห้านี่แหละ จักว่าล่ะ ศีล 10 ศีล 8 ศีล 200 เท่าใดก็ซ่าง นี่คือพ่อโคตรแม่ศีลคือตัวนี้ นี่เลยว่า นี่แหละเอิ้นว่ากุศลกรรมทั้งเบิดเลย นี่แหละกุศลธรรมา จักว่า นี่แหละกุศลอยู่ในนี่ แต่รักผู้อื่นเสมอด้วยตน รักตนเสมอด้วยผู้อื่น เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน แล้วเฮาสิกล้าไปทำลายคนอื่นบ่ซั่น ก็ทำลายตนแหม แม่นบ่ล่ะ บ่หาแต่ไล่จักข้อเลยก็ได้ นี่มันเต็มอยู่ในนี่แล้ว ปฏิฆะอาฆาต ความคับแค้นบาดหมาง สาปแช่งบอกให้ภูเขาชิบหายนี่ มันสิกล้าว่าบ่ เห็นบ่ คนเฮาเป็นหยัง บ่เคยเห็นกันจักเทื่อ เห็นแต่หน้าซื่อๆ อยู่คนละฟากทางก็สูนให้กันได้ เพราะว่าตัวเองเคยไปอาฆาตกับเขาเอาไว้ ถ้าบ่ตัดตัวนี้ บ่มีทาง บ่มีทางเด้อ สิบอกให้ แต่ฝรั่งมาอยู่ต่างประเทศพุ้น ซังเลยก็ยังมีแหม แม่นบ่ล่ะ เพราะตัวเองนั่นแหละเป็นผู้อาฆาตไว้ นั่นถิ่มให้มันเร็ว ว่าซั่นสิเว้าบ่ พระนิพพานจำต้องทิ้งทุกอย่าง แลกด้วยทุกอย่างเด้ นั่นแหละ คือมันต้องดับทุกอย่างอยู่แล้ว คำว่าพระนิพพาน ดับเป็นสั้นๆ ไปบัด ถ้ามันดับบ่ได้ทั้งเบิด จักบ่ สั้นที่หนึ่งพระโสดาบัน ดับเป็นสั้นๆ ไป สั้นที่สองสกิทาคามี สั้นสอง ดับสั้นนี้ สั้นที่สามอนาคามี ดับสั้นนี้ ถ้าพระอรหันต์น่ะเบิดทุกอย่างเลย บ่มีจักอย่าง บ่เอาหยังจักอย่าง บ่มีเลยนี่ ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น บ่มีหยัง บ่มีใน คือข้ามความกลัวได้แล้ว พวกนี้เขาเจ้าข้ามเบิดแล้ว กลัวจน กลัวทุกข์บ่ ก็บ่มี บ่มีทาง ว่าเขาเจ้าบ่มีความปรารถนาหยังอีกแล้ว ความปรารถนาแม้นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มีเด้ ในความอยากได้อยากดีมีเป็นนั่นแหละ คำว่าพระนิพพาน แม้พระอรหันต์ก็บ่อยากเป็นซะด้วยซ้ำไป บ่อยากเป็นเลย จักมันเป็นจั่งใดเนี่ย เขาสิ คือเขาเจ้าอันนั้นอยู่แล้ว ดับอยู่ในหั้นอยู่แล้ว มันเลยเป็นซื่อลือ ซื่อเสยจืดสนิท บ่มีรสชาติ จักว่า เป็นของบ่มีรสชาติเลยอันมื้อนี้ ซื่อๆ อยู่ เห็นคนก็บ่งาม แล้วก็บ่ขี้ร้ายอีก จักว่าล่ะ บ่งามบ่ขี้ร้ายเด้ แต่ว่าเว้าโดยสมมุติซื่อๆ เด้ อันมื้อนั้น ผู้นั้นงามเนาะ งามก็งาม แน่ เว้านำคนซื่อๆ แต่ว่าคนมักย้องเนาะ <coughs> ถ้าย้องมันก็ดีใจล่ะ อันใดเขาบ่เว้ามาก็อยากทำมัน อยากให้เขาฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดดี อยากอวด จักว่าล่ะ ทำตานั่น เห็นบ่ อันตะกี้ข้อยก็ยังเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ก็มีเด้ มันเป็นเด้ คนมันหลงเหลิงตัวเองเนาะ เคยเป็นบ่ เจ๊ทองใส 100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเจ้าหั่น <laughs> ถ้าเขาบ่เห็นดีนำน่ะ มึงจะมาเถียงกูเฒ่ากูแก่เด้ กูเข้าวัดมาโดนเขาว่าเด้ เนี่ย กูก็เข้าไปเอานรกนี่แหละมาเผาเจ้าของ จักว่าล่ะ <laughs> มันต้องละเบิดในความคิดเห็นของตน ละให้เบิด <coughs> อย่าเอาความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ มันก็อยู่ในอุปาทานสี่คือเก่าแม่นเนาะ ถือความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ก็ทิฏฐุปาทานเด้อครับ จั่งซั้นล่ะ <coughs> แต่ว่าแต่ละคน พระนิพพานจำต้องแลกด้วยทุกอย่าง ไม่มีอะไรสักอย่างที่จะเอาไปด้วยเด้ ว่าง สว่าง มันเว้าไปบ่ได้ดอก มันอธิบายบ่เป็นดอก คำว่าว่างก็มันบ่มีแนวอธิบายเนาะ <laughs> มันจบแล้ว อยู่ในหั่นแล้ว แต่ว่าบัดนี้ มีแต่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น โดยไม่ได้หวังผลประโยชน์จากการกระทำ เนี่ย เขาเจ้าจึงสร้างประโยชน์มหาศาลเด้ อย่าว่าได้ว่าบ่สร้างประโยชน์มหาศาล สละออกมาตั้งแต่เริ่มต้นแรกบวชพุ้น บ่ไปแย่งการแย่งงานกับไผอีกแล้ว บ่ไปฆ่าไผอีกแล้ว บ่ไปมักไผเอาอีกแล้ว ยินบ่หลวงปู่แสงเพิ่นเว้า โทษก็บ่เอา เมียก็บ่เอา เพิ่นว่า <laughs> มีแต่สิเหาะขึ้นฟ้าแล้ว <laughs> ฟ้ามันว่างเลย ฮู้จักบ่ฟ้านั่น มันว่าง มันบ่มีหยังอีกแล้ว นอกจากคนบ่จักหยังสิใส่เข้าไปในความหมายว่าคือมีขี้ฝ้าอยู่ซั่นซื่อ ก็ขี้ฝ้าก็ทับหัวเจ้าอยู่หั่นแหละ สำหรับเพิ่นมันบ่มีแล้ว ฟ้าในความหมายของเพิ่นมันว่างแล้ว เหาะขึ้นฟ้า เข้าใจว่าไงศิลป์ ผู้เฒ่าเขาเจ้าแยบคายแท้ๆ เด้ ข้อยยอมคือหยังเด้กับปัญญาผู้เฒ่า <laughs> เว้าส่ำหนึ่งนี่ความหมายลึกซึ้งคือหยังนี่ เขามาเฮ็ดใส่จั่งซั้นสิเอาผิดบ่หลวงปู่น่ะ บ่ บ่เรื่องไผจักคนดอก เมียก็บ่เอา เพิ่นว่า เพิ่นนิมนต์ไปอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ บ่ บ่อยู่ บ่ไป สิอยู่ไส อยู่เทิงฟ้า แน่ ความหมายเพิ่นเบิ่งดูหั่น อยู่ดินนั่นก็บ่แม่น อยู่อันนั้นก็บ่แม่น <laughs> เพิ่นบ่มีหม่องอยู่หม่องอาศัยอีกแล้ว อยากว่าจิตเพิ่นบ่เกาะหยังอีกแล้ว บ่มีที่อยู่ บ่มีอาศัย ไม่มีที่ไป ไม่มีที่มา บ่มีอีหยัง อันนั้นร่างกาย อันนั่งขมออยู่หั่น บ่ขมอแล้ว เพิ่นคือพระสังกัจจายน์เด้ เนาะ อุดมสมบูรณ์เด้ นั่งแบบ เห็นจั่งใดก็ยิ้ม อิ่มใจยามนั้นเด้เฮา เพิ่นสมบูรณ์ เดี๋ยวล่ะ คือสมบูรณ์เต็มที่แล้ว จัก เพิ่นนั่งอยู่หั่น โอ้ คือพระสังกัจจายน์เนาะ เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่ามันอิ่มอะนะ มันอิ่ม อิ่มใจเฮา แล้วก็ยิ้มอยู่ตลอด บ่เห็นบ่ ความหมายผู้เฒ่าเว้าบ่แม่นเว้าธรรมดาเด้อ ลึกซึ้งคือหยังนี่เด้อ เฮาคิดพอส่ำนี้ล่ะ หัว <laughs> ถูกใจเนาะ นั่นแหละ ให้ถิ่มเบิดทุกอันทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ซั้นมันสิขวางไปเบิด อันถ้าเฮาบ่ถิ่มปฏิฆะอาฆาต คืออธิบายมานั่นแหละ เป็นหยังเหลียวเห็นอีกคนผู้หนึ่งปุ๊บ อยู่คนละฟากทางพุ้น สูนให้เขานั่น นั่นแหละ เจ้าของเคยอาฆาตเขาไว้ แต่ว่าเขาก็ไปหากินไอติมเฉยอยู่พุ้น เข้าใจบ่ล่ะ เขาบ่รู้เรื่องนำเฮาเด้ เฮาได้สูนอยู่หั่น คิดปรุงแต่ง กูอยากหยุมปากมึงเด้อยู่หั่นเนาะ เข้าใจบ่ตัวนี้ ความโกรธน่ะ มีโทษคือลงนรก ถิ่มให้เบิด อันแนวจั่งซี้ <coughs> หลายๆ หม่องที่เขาเจ้าปฏิบัติกรรมฐานกันน่ะ เขาเจ้าสิเอิ้นว่าสอบอารมณ์เนาะ กล้วย เอากันไปเว้ากันถาม เป็นไงมั่งวันนี้ ว่าเด้ โอ้ หนูมีสภาวะอย่างนี้อย่างนี้ คือเว้าเด้ อธิบายกันฟัง โอเค นี่ รู้จักบ่ สอบอารมณ์เฮาเด้ อีห่ามึงนี่แหละสอบอารมณ์ของแท้ รู้จักบ่ สูนบ่ นั่นแหละ <laughs> ส่งอารมณ์ดูบาดนี้ ส่งเจ้าของเองแหละ บ่ต้องมาส่ง บ่ต้องมาอธิบายให้ฟัง เข้าใจบ่ล่ะ ฟังของเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่ เพิ่นด่ามา เอา กูยังสูนอยู่เด้นี่แน่ ก็สอบด้วยตนเองติเนาะ เป็นยังไงมั่งวันนี้ หนูมีอาการ เพิ่นเว้าอธิบายไว้เด้ รู้สึกร่างกายนี่โยกนะ เด้อ ลมเข้าออก ซูดซีด ซูดซีด ว่าซั่น โอ้ย ซูดซีดแม่มึงบ่ <laughs> ห่าลางคนมันตั๋ว ฮู้จักบ่ บัดนี้ครูบ่รู้วาระจิตนั่นตั๋วเด้ นักเรียนตั๋ว ฮู้จักบ่ล่ะ อ๋อ ต้องอย่างนั้นนะ ต้องอย่างนี้นะ ว่าเด้ มาตั๋วโลดเด้อดี <laughs> เฮาบ่รู้อิหยังจักอย่างน่ะ ด่าไปโลด สะซ้ายยายางไปโลด <laughs> เฮาบ่รู้จักหยังเด้อ <laughs> สิบอกให้ บ่รู้จักอย่าง สอบอารมณ์คือสอบเจ้าของเอง อารมณ์นี่ยังละไม่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ อารมณ์นี่ อารมณ์โกรธ อารมณ์บ่พอใจ อารมณ์อยากมักย้อง อยากว่าอยากให้คนย้อง เฮ้ย เจ้าดีนะ โอ้ย อีแหล่นี่มันดีนะ น่าแหล่ ดีใจแล้ว มันก็เว้าเหลิงขึ้นแล้ววันนี้ <laughs> เป็นจั่งซั้นแหละ แต่ละคน แต่ละคน ให้สอบเจ้าของเอง ผู้อื่นสอบเรื่องใดมันตั๋วกัน <coughs> นั่นแหละ ก็เรื่องของเขาดอกว่า ระเบียบเขา แต่ว่าบ่ได้ของจริง เวลาเฮาถามนั่นนี่จั่งซี้ เฮาบ่ได้สอบอารมณ์ สอบถามเบิ่งซื่อๆ มึงสิตั๋วกูบ่ตั๋วกูซื่อๆ <laughs> ถ้าตั๋วกูก็คือตั๋วเจ้าของนั่นแหละ เข้าใจบ่ล่ะ ตั๋วเจ้าของเด้นั่นน่ะ เพิ่นเบิ่งแล้วบ่เป็นตาสอนต่อไปได้อีก เพิ่นบ่เว้านำเด้ ถ้าเพิ่นด่าเพิ่นฮ้ายนี่ มันเป็นตาดีใจอยู่เด้เนาะ แต่ว่าอยากเบิ่งฮอดหน้าแล้ว นั่นล่ะ พิจารณาตัวเองได้แล้ว จักว่าล่ะ <laughs> พิจารณาตัวเองเด้อ ถ้าบ่อยากเบิ่งฮอดหน้า บ่อยากเว้านำนั่น ถ้าด่ากากกีกอยู่นั่น ยังสิพอรู้ตัวเองอยู่เด้ แต่เพิ่นบ่เว้านำแล้วบ่รู้ตัวเองเด้ สิบอกให้เนาะ จั่งซี้ก็ได้อธิบายเด้เนาะ ฝึก ฝึก <laughs> เรื่องสั้นแหละ แต่ว่าอีเบิ่ง มึงนอนหลับติ อีห่านี่ก็เลย <laughs> เฮ็ดปากไปเรื่อยไปคือกบแล้วงกงักงกงักอยู่ โอ้ย ยินบ่ล่ะอีบูด พูดอะเพิ่นว่าอยู่ <laughs> มึงอย่าอมทุกข์ไปหลาย รู้จักว่า มันข้ามภพข้ามชาติ <laughs> เหลียวเบิ่งเงินนั่นล่ะ พูดล่ะ เพิ่นเบิ่งอยู่ยังก็เลย บ่มีผู้ใดกล้าเหลียวเบิ่งเด้ ถ้าบอกเหลียวเบิ่งมัน มันเป็นตาย้าน มันมีฤทธิ์ทางใจ มันสิแสดงออกมาทางกายทางหน้า เพื่อเหลียวเบิ่งแล้ววาย จังซั่นล่ะ นั่นแหละ ลาออกว่า ความโกรธมันให้โทษเจ้าของ มันบ่ได้ให้โทษผู้อื่นเด้เนาะ ว่ายายบุญ ยิ้มอย่างเดียวคนยิง <laughs> ถ้าถามยามใดยิ้มใส่เฮาเฉย นั่นแหละ ยิงขนาดเรา คือว่าล่ะ คนหูหนวก <laughs> เราบ่ฮู้ว่าเฮาถามหยัง <laughs> ฮู้แต่ว่าเว้าอิหยังให้กูนอซื่อๆ เด้ เนาะ ไปพ่อเมือ คำมักเนาะ คำนี่